ถ่ายแล้วมีตะลวงพี่น้องเอ้ย นี่ดูดูดูนะสมศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดี
นะอยู่โพสีนะ
โอสี่
นาตรงนี้กี่ไร่ครับนะ
แปดไร่
แปดไร่ครับหว่านข้าวอะไรครับ
ไอ้เบอร์ห้าจัดเป็นเบอร์ห้า
เบอร์ห้าเบอร์ห้าจัดมินเบอร์ห้านะ เป็นไงบ้างเห็นข้าวรวงข้าวแล้วพอใจไหม
พอใจ
พอใจมากเลยถือร่าเลยคือถือใบหยกกับกิ่งทองนะ หว่านใบหยกไปกี่ลูกครับแปดไร่
แปดลูก
แปดลูกรอบละสี่ลูก
รอบละสี่ลูก
แล้วก็ฉีดกิ่งทองกี่เที่ยว
สามเที่ยว
สามเที่ยวโอ้โหเสียดายถ้าฉีดสี่เที่ยวรับรวงรับรวงได้ปะ
ก็เนี่ยพอที่หลังเนี่ยมันอามูเล่ลงไป
โอเคไม่เป็นไรครับ สรุปว่าข้าวสวยมากๆลุง นะนะศักดิ์ข้าวสวยมากรวงดีมากดูสิครับพี่พี่น้องดูนี่นี่ลุงอ้วนลุงอ้วนส่องรวงให้ดูโอ้โหดูสิครับ นี่ครับจัดมินเบอร์ห้า รวงสวยดังทองเลย และเหลืองทั้งทุ่งเลยทั้งแปลงเลยนะครับดูนี่กำหนดเกี่ยววันนี้นะศักดิ์นะ สุกเต็มเลย คอคอก็เขียวบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรแต่ใบธงยังเขียวอยู่เลยนะศักดิ์ลองบอกสิถ้าใบธงเขียวแปลว่าอะไร
ข้าวสมบูรณ์ไง
ข้าวสมบูรณ์ครับถูกต้องครับ ดินมันดีใช่ไหม ใบหยกมันทำหน้าที่ช่วยดินใช่ไหม มันแก้ดินปรับสภาพดินแก้ความเป็นกรดเป็นด่างของดินแปลงนี้เป็นกรดมาก่อนเพราะว่าใช้เคมีเยอะนะศักดิ์ครับ มีหนอนแมลงมากวนไหม
มันก็มีเนี่ยเราก็ต้องฉีดยานั่นเนี่ย
ก็มีบ้างก็มีบ้าง
เพราะว่ามันมีเพี้ยตอนนี้
โอ้ตอนนี้เพี้ยระบาดเยอะแยะไปหมดนะแต่ของน้าศักดิ์ไม่ลงนะ
ทีแรกเนี่ยเพี้ยมันลง เรา เออ
อ้าวสุดยอดนะครับไม่ลงพอดีต้นทุนน้าศักดิ์ต่ำ ต่ำกว่าเคมีนะน้าศักดิ์นะจำตรงนี้ไว้นะแล้วดินก็จะดีสุดท้ายวันนี้เกี่ยวครับเดี๋ยวน้าศักดิ์จะแจ้งผลนะครับว่าเท่าไหร่ ครับแปลงนาสมศักดิ์อยู่โพสีอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ใช้กิ่งทองใบหยกของเรานะครับเริ่มเกี่ยวแล้วครับ เริ่มลงเกี่ยวแล้วครับ เริ่มดำเนินการเกี่ยวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทราบผลผลิตนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับแต่แปลงนี้คาดว่าเกินนาแน่นอนครับโอเคครับ